คนยากจนที่สุด หากรู้จักทำทานก็รวยได้ การทำทานทำให้คนรวยได้จริง การทำทานไม่ใช่เรื่องของคนรวยๆ อย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเท่านั้น หลายๆคนอาจจะมองว่าเพราะเขามีมากเขาจึงทำได้ คนจนๆจะเอาอะไรไปทำทาน เพียงแค่หากินให้พอเลี้ยงปากท้อง เท่านี้ก็แย่พอแล้ว ความจริงแล้วคนที่ยากจนนั้น ยิ่งต้องทำทานให้มากขึ้น เพื่อจะได้หายจน เพราะยิ่งตระหนี่มากเท่าใด ความตระหนี่ก็จะผลักเอาความร่ำรวยออกไป ทำให้ยิ่งยากจนลงมากกว่าเดิม ส่วนคนที่เกิดมายากจนแต่รู้จักทำทานให้ถูกคนถูกกาล มีจิตยินดีเสมอในการทำทาน เขาก็จะสามารถร่ำรวยมีความสุขขึ้นมาได้ ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อมหาทุกตะ แปลว่า ชายที่แสนยากจน มีอาชีพเป็นขอทาน ความยากจนของแกนั้น เรียกได้ว่าจนระดับที่สุดของเมืองเลยก็ว่าได้ วันหนึ่งนายมหาทุกตะ ก็ได้รับการชักชวนจากบัณฑิตผู้หนึ่ง ให้ทำบุญกับพระภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้าบ้าง จะได้เป็นบุญวาสนาติดตัวไปไม่ทำให้ยากจนอีกในภายภาคหน้า มหาทุกตะได้ยินการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความรู้สึกยินดีมาก คิดจะทำทานกับพระสาวกของพระพุทธองค์สักรูปหนึ่ง ก็เลยไปทำการจองพระไว้รูปหนึ่งกับบัณฑิตที่เขาชักชวน บัณฑิตก็เห็นว่าจองแค่รูปเดียวจึงไม่ได้จดบันทึกเอาไว้ แล้วก็ไปชักชวนบุคคลอื่นๆในหมู่บ้านให้มาร่วมทำบุญกันต่อไป ฝ่ายนายทุกตะกับภรรยาเมื่อจองพระได้แล้ว ก็ไปรับจ้างเขาทำงานด้วยจิตเบิกบานอย่างยิ่ง เรียกได้ว่าวันนั้นทั้งวัน แทบจะร้องรำทำเพลงทำงานกันเลยทีเดียว โดยหวังว่าพรุ่งนี้จะได้ถวายข้าวปลาอาหารกับพระดีๆสักรูปหนึ่ง เมื่อทำงานได้เงินมาก็เอาเงินไปเตรียมซื้อข้าวซื้อของทำกับข้าวไว้เสร็จสรรพ วันรุ่งขึ้น พอไปหาบัณฑิตเพื่อจะรับพระที่จองไว้ แต่เพราะบัณฑิตหนุ่มไม่ได้จดบันทึกเอาไว้ ก็เลยไม่มีพระให้คนอื่นนิมนต์กันไปหมดแล้ว ทำให้นายทุกตะเสียใจมาก บัณฑิตหนุ่มก็เลยแนะนำว่า เหลือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่อีกรูปหนึ่งท่านไปนิมนต์เถอะ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่มีพระเมตตาและหยั่งรู้แล้วว่า วันนี้จะสงเคราะห์ใคร แม้วันนั้นจะมีมหาเศรษฐีพ่อค้าวานิชที่ร่ำรวย หรือบุคคลระดับกษัตริย์จะมารอนิมนต์อยู่ข้างนอกพระอาคันธกุฎี พระพุทธองค์ก็ยังไม่ออกมาจากที่พำนัก รอจนกว่านายมหาทุคตะมานิมนต์จึงเสด็จออกมา แล้วประทานบาตรให้ทำให้คนอื่นผิดหวังกันไปตามระเบียบ นายทุกตะกับภรรยาได้ถวายอาหารรสเลิศชั้นดีกับพระพุทธเจ้า ด้วยความช่วยเหลือของพระอินทร์ที่แปลงกายมาช่วยทำอาหารให้ อาหารที่ได้ถวายจึงเป็นของดีระดับอาหารทิพย์ เมื่อพระพุทธเจ้าฉันเสร็จก็ตรัสอนุโมทนา และแสดงธรรมเรื่องอานิสงส์ของการถวายทานด้วยจิตที่ยินดี ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังทำทาน ให้ถูกคนถูกกาลแล้วจะมีอานิสงส์มากมายมหาศาล เสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับ นายมหาทุคตะเดินไปส่งพระพุทธเจ้าที่พระคันธกุฎี เมื่อกลับมาถึงบ้านของตนเองก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นที่บ้าน คือแก้วรัตนมณีนั้นไหลท่วมบ้านของนายทุกตะ ชนิดที่ลูกเมียไม่มีที่อยู่กันเลยทีเดียว หากจะเปรียบเทียบในสมัยนี้ก็คือ จู่ๆเขาก็ถูกหวยระดับร้อยล้านพันล้านบาทในงวดเดียวนั่นเอง นี่เป็นเรื่องที่ฮือฮามาก ทุกคนต่างเข้าใจว่าเป็นผลแห่งการถวายทานแด่พระพุทธเจ้า พระราชาในเมืองนั้นทราบเรื่องก็เสด็จมาทอดพระเนตรด้วยตนเอง สั่งให้คนขนแก้วมณีไปที่ลานประจำเมืองแล้วถามว่า ในเมืองนี้มีใครมีทรัพย์สมบัติมากมายเท่านี้บ้าง เมื่อไม่มีใครรับ พระองค์จึงได้แต่งตั้งให้นายมหาทุกตะ หรือนายมหายากจนคนนั้นให้เป็นเศรษฐีประจำเมือง มหาเศรษฐีชื่อยาจกคนนี้ก็ทราบดีว่า การที่ตัวเองร่ำรวยมหาศาลได้ขนาดนี้ เพราะบุญบารมีที่ได้ทำต่อพระพุทธเจ้า จึงไม่ได้ประมาทในการทำบุญ ตลอดชีวิตก็ยังคงทำบุญให้ทานช่วยเหลือคนยากจน เสมอมาจนสิ้นชีวิต และในชาติสุดท้ายก็ได้เกิดมาเป็นบุรุษที่มีชาติตระกูลร่ำรวย ในตระกูลอุปถากพระสารีบุตรที่ชื่อว่าบัณฑิต และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่เป็นสามเณรด้วย เอ๋ ชื่อบัณฑิตหรือว่าชื่อสามเณรสุขกันนะ การทำทาน ขอเพียงเจตนาท่านบริสุทธิ์แล้ว ให้สิ่งใดก็ไม่สำคัญ ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เจ้ากรรมนายเวรให้อภัย โมทนาสาธุ